เทคโนโลยีดิจิทัลคือ ทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัล หรือ Digital Literacy หมายถึงทักษะในการนำเครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันอาทิคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตโปรแกรมคอมพิวเตอร์และสื่อออนไลน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสารการปฏิบัติงาน การทำงานร่วมกันหรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบในองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีดิจิทัลมีอิทธิพลอย่างมากกับทั้งภาคเศรษฐกิจและภาคสังคมทั่วโลกทั้งกับการดำเนินชีวิตของผู้คนและแนวทางการดำเนินธุรกิจขององค์กรที่มีการนำเทคโนโลยีไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น เราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆแห่งอนาคต โดยจะมีเทรนด์เทคโนโลยีดิจิทัลสำคัญ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดำเนินธุรกิจทั้งส่งผลต่อภาคเศรษฐกิจและภาคสังคมของทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล ดิจิทัลเป็นลักษณะการเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีวิธีเก็บ2ลักษณะ เช่น สถานะเปิดหรือสถานะปิด 0 หรือ 1 การทำงานของระบบดิจิทัลเป็นตัวเลข ซึ่งแม่นยำและรวดเร็วกว่าระบบอนาล็อก ตัวอย่าง เช่น สื่อสังคมออนไลน์ การแชร์ภาพ การใช้อินเทอร์เน็ตแบบเคลื่อนที่ ปัจจุบันได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจต่างๆ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสารการปฏิบัติงานและการทำงานร่วมกันหรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบงานในองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ งานเกี่ยวกับสาขาธุรกิจดิจิทัลเรียนจบแล้วทำงานอะไรได้บ้างเรามาดูกันเลยค่ะ 1. นักออกแบบและดูแลระบบเว็บไซต์ วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมาใช้สร้างหรือกำหนดลำดับขั้นตอนของการนำเสนอรวมทั้งกำหนดประเภทและแบบของการเขียนโปรแกรมในการนำเสนอในเว็บไซต์การจัดวางเนื้อหาและการเชื่อมสู่รายละเอียดในแต่ละรายการที่ต้องการนำเสนอ Sitemap และโครงร่าง Outline ของเว็บไซต์ 2. นักพัฒนาโปรแกรมบนเว็บไซต์ ปัจจุบันเว็บมาสเตอร์ทั่วโลกนิยมศึกษาพื้นฐาน HTML ประยุกต์กับการตกแต่งหน้าเว็บให้สวยงามด้วย CSS รวมถึงตกแต่งรูปภาพด้วยโปรแกรมต่างๆ เพิ่มลูกเล่นด้วย JavaScript jQuery Ajax etc จากนั้นจึงเลือกไปศึกษาการเขียนโปรแกรมบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ด้วย PHP และติดต่อฐานข้อมูลด้วย MySQL 3. นักพัฒนาธุรกิจดิจิทัล ในยุคดิจิทัลนักธุรกิจและผู้บริโภคแสนจะใกล้ชิดกันมาก โดยการสื่อสารการขายหรือการตลาดผ่านออนไลน์ และมีโซเชียลเป็นตัวเชื่อมต่อการค้าขาย ซึ่งในยุคดิจิทัลเราไม่สามารถนำไข่มาแลกข้าว หรือนำเสื้อผ้ามาแลกข้าวได้อีกต่อไปโลยีหรือไอทีต่างๆ มาเป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจให้เหมาะสมตามกาลเวลาเพื่อตอบสนองกลุ่มผู้บริโภคได้แบบรวดเร็วทันใจ 4. นักวางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล ทำหน้าที่วิเคราะห์ภาพรวมทั้งภายในและภายนอกองค์ประกอบและปัจจัยตัวแปรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด การวิเคราะห์ลูกค้ามองให้ออกว่าลูกค้าคิดอะไรลูกค้ามีวิธีคิดอย่างไรลูกค้าอยากได้อะไรจากนั้นค่อยขยายไปที่กลุ่มเป้าหมาย 5. นักการตลาดออนไลน์ นักการตลาดในระดับต้นต้องสั่งสมเรียนรู้ประสบการณ์ในหน้าที่ต่างๆ ซึ่งต้องรู้และเข้าใจธรรมชาติของตลาดอุปโภคและบริโภคแล้วยังต้องรู้จักธรรมชาติผลิตภัณฑ์สินค้าแต่ละตัวขององค์กรต้องมีความคิดในการผลิตสินค้าที่เป็นนวัตกรรม 6. นักสื่อสารการตลาดออนไลน์ การสื่อสารการตลาดคือการนำการสื่อสารและการตลาดมาร่วมกันทำให้มีรูปแบบเป็นกระบวนการที่ผสมผสานกันระหว่างกระบวนการสื่อสารและกระบวนการทางการตลาดไว้ด้วยกันอย่างลงตัว 7. เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการด้านไอที บุคคลที่จัดตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองเพื่อแสวงหาผลกำไรและความเติบโตมุ่งหาความต้องการของตลาดเพื่อสนองความต้องการ 8. เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการใหม่ สตาร์ทอัพ ผู้ที่คิดริเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองมีการวางแผนดำเนินงานดำเนินธุรกิจทุกด้านด้วยตนเองมุ่งหาความต้องการของตลาดเพื่อสนองความต้องการ 9. ผู้ดูแลระบบสารสนเทศในองค์กร บริหารจัดการออกแบบระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในองค์กรและดูแลรักษาความปลอดภัยของระบบตรวจสอบใช้งานของระบบเครือข่ายพนักงานติดตั้งโปรแกรมและป้องกันผู้บุกรุกไม่ให้ผู้บุกรุกระบบเครือข่ายเข้ามา 10. ผู้จัดการโครงการเทคโนโลยีดิจิทัล บุคคลที่จัดตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองเพื่อแสวงหาผลกำไรและความเติบโตมุ่งหาความต้องการของตลาดเพื่อสนองความต้องการ